สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ชาแนลนะคะวันนี้พี่น้องพูนเสด็จแม่พาเฮ็ดอหย่างน้อบัดนี้
ปลูกดอกไม้มา
แม่หวัดดี FC แน่
สวัสดีค่ะ มาเด้อ FC มา
ปลูกดอกไม้พี่น้อง ปลูกดอกคุณนายตื่นสายเวลามันบาน เวลามันบานมันก็สิแบบว่า
งาม
งาม งามคือผู้ปลูกจังสิแม่
อืม
ไปพี่น้องไปปลูกไปปลูกคือจังไปสิเมื่อนนี่ล่ะ
ระวังมือเด้อ
อ๋อใส่อันนั้นเด้แม่ดอกไม้เด้
พูดครั้งหนึ่งเปี้ยมาเลย
อุ๊ยบ่คือดอกย่านได้ถอดเกือบอยู่พี่น้องเบ้ยระวังมือนเด้อว่าสั่นพูดเทิงๆว่า
ระวังมือเด้ อ
ไว้
หนูก็มามาปลูกซอยแม่แน่ลูก ก็ได้ดอกลูกบ่ลงมาลูกชุดจะเปื้อนลูกนี่ล่ะบ่ลงมาดอกเขาสิปลูกลาดทั้งทีรถพี่น้องจังสิเลี้ยวไว้เนาะ
หืม
มองแล้วโลด
มองแล้วที
หัวมีหางอยู่เด้อจับ
เอามันก็เป็นท่อนจังซี่มันก็สิบ่
มาเด้อขวัญเอย้
เฮ้ ย
เอาก็เดินขวางนะแก
ปลูกก็เป็นพี่น้องไม่ได้ครับ
เจ้าบอกเนี่ยเจ้าลงมาหลอดหมดแล้วผมมาเห็นป่านน้ำเด้
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหน
ไปใส่
สิไปไหนอัน
ไม่เดี๋ยวนี้รอด
สิไปตื่นบ่สิไปตื่นบ่ซุ่มนี่
โอ
เป็นบ้าหาบอกด้วยตัว
้ บ่าวนอนนะขวงพี่อยู่ร้อยที่กัน
เอ้า
ตื่นสวยคุณนายตื่นสวย
ลูก
สามโมงกับบ่ลุก
ตื่นสวย
เอาลูกไปคือว่าค่ะแต่คุณน่าตื่น
คุณนายตื่นสวย
เอาหนูก็ว่าให้แม่ละลูก
อีแม่นะคุณนายตื่นสวยแม่
แล้วว่าให้ป้าเพชรบอก
บัว
ว้า
คุณนายตื่นสวยเออคุณนายตื่นสวยคุณนายตื่น
เออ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 
โอ้ ยคือสิว่าให้แม่คักแท้
นายตื่นสวย คุณนายตื่นสวยคุณนายตื่นสวย
เห็นว่าผู้ให้กับปลูกดอกไม้เป็นอยู่เด้พี่น้องเห็นว่าก็เลย
คุณนายตื่นสวยคุณนายตื่น
ยังก็
เห็นว่าผู้ให้กับปลูกดอกไม้เป็นอยู่
เอาบางนี่คือมันยุกไก่แค่บัน
ตื่นสวยคุณนายตื่นสวยื
ฮะค อมันไก่แค่วะทุบ
คุณนายตื่นสวยคุณนายตื่นสวยคุณนายตื่น
ทุบ
ทูบ
สวยคุณนาย
บานนี้
อย่าบอกอย่าบอกเป็นสกปรกทุบ
ตื่น
ปลูกไว้งามๆบานนี้อัน
นี่นี่
บักทั่วกะสิมาอันยำได้บัดนี้พี่น้องปลูกไว้งามๆนะผลงานของน้อง
สิมาสะ
YouTube กะสิมายำได้บัดนี้
นี่จะบางนี้อะไรพี่น้องนี่
กะสิบ่ได้งามดอกคือ
อืมบางนี้อะไรนี่
บังตั้งกันน่ะยาย
คืออยู่บ่คืออยู่บ่
คุณนายตื่น
ฮะ
คือบ่
เราหันคืออยู่
เอาอ้วนก็อย่าฟ้าวที่ล่ะมันสับหัวสับหางแหมแม่ว่านี่ลุยนั่นจักเพิ่นเฮ็ดจังไดเบิ่งแหน่
เหรอ แน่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 
สับหัวสับหางอยู่
เอาเงามันลงเด้อเมียว่า
พ่อคุณนายตื่นสาย
เหงาอยู่ นี่ก็นี่ละค่ะ
กี้คุณได้ยังลูกว่าไม่หรอ
คุณนายตื่นสาย
หนูก็จะบอกให้แม่เถอะลูกเวลามันเป็นดอกมากงามคืออย่างเด้พี่น้อง
มันมันมีเป็นทางนี้แล้วจับ
เอออันนี้ซุ้มกันครับแม่เอา
เอ้ยคุณนายตื่นสาย
เจ็กดัก
อันสีขาวสีแดงมันสิมีคนละสี
เอามันคือสีหัวว่าสีใดบัดนี้
แต่ลำมันเป็นสีขาวเนาะ
คุณนายตื่นสายนะ
อันหนูก็จะบอกให้แม่เถอะลูก
แม่จ๋าคุณนายตื่นสายกู
ตาแม่ตื่นแต่เช้าก็ดอก
ขึ้นเสียงกูมั้
แม่นดอกหัว
ลูกข่อยพี่น้อง
คือตัวตัวลูกไปเคาะเอื้อนประตูเคาะประตูบังบังบังอยู่แม่แม่ลูกอยู่
คุณนายตื่นสาย
ไอ้คุณน่าตื่นสวยนะ
นั่นเด้อัน อัน อันปูทุกใหม่เนี่ย
เวลาเป็นดอกมางามก็อย่างพี่น้องแต่ว่ามันจะแบบว่าบานแบบบานแบบตอนสวยๆแหมตอนแดดออกแหม
อืม
ถ้าแดดยุบอะคือดอกมันก็ยุบนำเด้
กี่ทำอะไรก็กินของเด้อ
เดี๋ยวจะพามารีวิวต่อมันเป็นดอกงามๆแบบ
แม่กินละ
แบบเต็มนี้แล้วแหม่พี่น้องมันก็สีงามเด้บัดนี้
เดี๋ยวก็ยากเลย
ดูบรรยากาศ
ปลูกดอกไม้ที่บ้านสวนนิลุยนะคะนะคะ
ดูบรรยากาศหน่อยดูบรรยากาศข้างหลังหน่อย
เรื่องบรรยากาศนะพี่น้องบรรยากาศยามเย็น
โอ้โหนะใจ
งามคืออย่างนี้งามคือผู้ปลูกดอกไม้ค่ะ
บ่แม่น
เอา
บรรยากาศบ้านสวนนิลุยชาแนลนะฮะ
บ่แม่นบ่ลูก
ดอกไม้งามกว่าคน
เอาว่าจังซั่น
บ่แม่นหรอกดอกไม้ต้นสวยกู
มันก็จะบอก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โอ๊ตเยาว์ชาแนลด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ได้อพี่น้องเด้อเนี่ยผักปลูกลงใหม่ <coughs> งามบ่เนาะ
อ๋อวางซะแม่ว่าเอาสีสับกันนะเด้อว่าซั่นจักสีได้เป็นสีได้ล่ะพี่น้อง
เบิ่งบ่ออกติ
ข้อยเบิ่งบ่เป็นข้อยก็สิยุบยุบซะโลดเดี๋ยวเอาปนกันก่อนนี่อาจจะคนละสีเนาะเพราะว่า
ส่วนทีมงาน ทีมงานใช้สีอะไรนะเบิ่งดู
อันนี้น่าจะคนละสีเพราะว่า ไอ้ลำลำต้นมันน่ะ คนละสี
อืม
เสียงเขียด เสียงเขียด
เมียปลูกลงใหม่พี่น้อง
สวยไหมคะ
ไม่สวยหรอก
<coughs> ยังก็
ไม่สวยดอกว่าสันลูกสาวก็ไม่มีอะไรมาก
โอ้ยแม่แม่แม่
อิหยังมันได้ไหลบ่ไหลลงบ่ไปไหลลงให้หน้าบ่
ฟ้าห้องคนที่ตกตกอีหลีแม่
น้ำที่บ่ท่วมบ่ก็ไม่มีอะไรมากสวยค่ะ
ยังสวย
ห้อยลาย
อืมเบิ่งคนปลูกดอกไม้พี่น้อง
เป็นหยัง
มาเบิ่งคนปลูกดอกไม้
เอาคือสิย่ำเด้กะคนคักๆหลาน
เอา เป็นนั่นแหละ
อ้วนคือสิย่ำเด้อ
ยำตัว
เออเออนี่เออนี่แรงขึ้นสองบ้าง
สวัสดีครับ
เอาก็ไปนั่งอยู่สูงเด้
นั่งเบิ่งเมียปลูก
ให้กำลังใจบ่
ให้กำลังใจได้หมดนี่
ว่ามาปลูกซอยนี้
โล้นให้กำลังใจซะหมดนี่เอาแล้วแล้ว
นี่พี่น้องได้หลายแล้ว ถามว่าเบิ่งดอกไม้หมองนี่สิงามกว่าหมู่โลด
เป็น
งามคือผู้ปลูก
เป็นหยัง
งามคือผู้ปลูก สวยอยู่บ่ลูก
บ่ไป
อ๋อ
ไปเยอะ
สวยอยู่
สิว่าจังซั่น
จะกิน
เสด็จแม่ผู้มักดอกไม้พี่น้องไปซ้ายไปไกลปานใดก็ไปขอดอกไม้เขาเจ้ามาปลูกดอกอิหยังก็สร้างแม่นอยู่บ่แม่
มักเนาะแม่นไปไสก็เห็นดอกไม้ก็จอดรถลงขอเอา
มักหลายเสด็จแม่ผู้มักดอกไม้ผู้มันรักอืมความงามรักธรรมชาติปลูกแต่ดอกไม้พี่น้องเอ้ย
ขึ้นมาแบบที่ดูกินด้วย
ยังก็ลูกว่าไม่เลย
ขึ้นมาแบบที่ดูกินด้วย
เอาคือวางสั่นวะ
ไม่กี่ไม่อยากรู้มันสวยกระดอ
สวัสดีค่ะยัง
บ่แม่นหรอก
สวัสดีค่ะกันเร็ว
หนูสวัสดีค่ะก่อนสิลูก
สวัสดีค่ะกันเร็วค่ะ
ขอจะให้จังสั่นบ่สวยอ๋อ
โอ้ย เสียงอียังเข้ามาในกล่องมัน
ก็จะเยี่ยมค่ะแก
สวัสดีไหมลูก สวัสดีไหม
สวัสดียังลูก สวัสดีค่ะยัง
สวัสดี FC ลูก
เอ้ยอ้าวอ้าวอ้าวเร็วเร็วเร็วน้องพลอยสวัสดียังน้องพลอยนะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ไปสุดสวยค่ะ
เด้อพี่น้องมาเด้
ยุ่งการบ่ไหลแม่
อปลูกดอกไม้ซอยกันพี่น้อง
เว้ย
โว้ยก็จะเสียงตัวหวานๆกันแหละเนี่ยพี่น้องเวลามันแบบว่ามันเป็นดอกมันงามมากมันก็สิแบบ
ตัวจัง ลูกสีเลือก
อันมีสีแดงนะครับนี่ครับ
มันเป็นสีใดแน่แม่
สามสิบสองสี
โอ้
สามสิบสองสีพี่น้องตั้งแต่
เดี๋ยวรอชมเนาะ
ขาวยันสีแดงสีชมพูสีส้มสีม่วงมีเบิดทุกสีแบบสลับสีก็มีพี่น้อง เดี๋ยวให้เรามารอชมอีกที่หนึ่งตอนตอนแบบว่า
น้แม่หรอกว่าแม่หรอก
มันขึ้นงามแล้วเป็นดอกแบบเต็ม
มันแม่นดอก
หนีโลดแม่พี่น้องเขาก็จะปลูกไปเบิดฟ้าแล้วผลเขาก็จะปลูกนะคะ
มันแม่น
แต่ว่าตอนนี้เขาก็คือ
มันแม่นดอกมันแม่นดอก
มามารอชมตอนมันงามตอนมันไงเนาะ
แมนค่ะ มารอชม
มันงามแบบแท้ได้พี่น้อง
งามอีหลีพี่น้องมันแบบว่า
มันแม่นดอก
มันบ่ได้มีแค่อันเดี๋ยวเขาปลูกนี่ได้มันจะขึ้นเต็มหนีโลด
มันแม่นดอก
เอาหนู
มันติดง่ายแล้วมันเสียบเสียบเสียบปั๊บก็ขึ้นปั๊บเลยอิหยังกะโลก
มันแม่นเป็นนักฟังก็ดอก
นี่บอกที่ละลูก
เป็นนักฟังก็ดอก
เอาอหยังก็วางสั้น
หนูไม่มาปลูกช่วยแม่เลยอ่ะ
อ๋อได้มาใส่วันได้มาใส่
เอา
ไม่เอาล่ะ
ทำไมคะ
นี่สิ
โอ้ยชุดหนูเหรอลูกชุดหนูจะเปื้อนเหร
ได้มันต่ำกว่านี่เลย
โอ้ยบอกไทยดิ
อย่านชุดเปื้อนขนมเฮียบ่ล่ะลูกย่านชุดเปื้อนพี่น้องเอ้ยลูกสาวข่อยได้ชุดงามหลายบ่อยากลงมาปลูกหอดดอกไม้เอาผู้ใดนั่งตบปวดยุงนั่งบุญเอาแม่ลูก
เออ กระเทยน้อยตัวนั้น
ปลูกดอกไม้แม่ลูก
เดี๋ยวก็รัดจ้า
พี่น้องสำหรับมื้อนี้ได้เรียกหลายอย่าง
อ่า
ปลูกดอกไม้ปลูกดอกไม้ค่ะ แม่พามาดอกไม้ก็เลยได้มักนำแม่ แต่ว่าก็มักอยู่ดอกพี่น้อง
เดี๋ยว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 
สำหรับคลิปนี้กะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโอ๊ตเยาชาแนลแม่มาบอกฝากช่องให้แน่บอกคือไม่กี่บอกน่ะนะบอกว่าจังไดก็
อย่าลืมกด
อย่าหัวจ้ะนะแม่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง
บอกมาตั้งสมาธิ
โอ๊ตเยาว Channel นะคะ
อ่าครับผม
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม ฝากไอ้โอ๊ตยอแฟนเพจนำนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ตอนนี้สักกันนะคะ
ว่าแหงหยอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เอาทีมไป